รูจมูกกุญแจนะครับรูจมูกกุญแจบานเลื่อนนะครับเราวัดมาจากจุดศูนย์กลางตรงนี้ของบาน ของจับล็อกนะครับวัดลงมาจากจุดศูนย์กลางเนี่ย 4.5 เซนก็ได้นะครับหรือว่า 5 เซนก็ได้แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันครับแต่ผมใช้ 4.5 เซนนะครับพอเราวัดเสร็จแล้วนะครับแล้วก็หมุนปุ๊บ แล้วก็ขีดไว้นะครับ แล้วก็เอาถ้ามันเสามันเท่ากันหรือว่านิดหน่อยก็ไม่เป็นไรครับเอาทาบมาเลย เอาฉากจับเลยนะครับ ฉากจับแล้วก็ ขีด แล้วก็ ที่ 4.5 เซน ถ้ามันใกล้เคียงกันก็ รูเอาเท่ากันเลยนะก็ได้นะ ฉากจับเลยนะครับ ฉากจับไว้ก่อนนะครับ อันนี้คือเราจะใช้เราเตอร์เล็กนะครับเป็นตัวเจาะแต่ว่าเราต้องเจาะนำก่อนนะเพราะว่าตัวนั้นเจาะไม่ได้เดี๋ยวมันจะสะบัดนะครับ ต้องเราเจาะรูนำก่อนนะครับ เจาะรูเข้าไปเลย เจาะรูนำจนทะลุเลยนะครับ ดอกไม่ค่อยคมแล้วนะครับ เจาะรูนำเข้าไปเลย เจาะรูนำให้ครบทุกตัวเลยนะครับ จุดศูนย์กลางจาก จับล็อกลงมานะครับ4 เซนครึ่งนะครับ อันนี้เราเจาะรูเพื่อจะเอาดอกเราเตอร์ เสียบเข้าไปนะครับแหย่เข้าไป ถ้าทุนเราน้อยเราก็ไม่ต้องไปซื้อ Copy Router ที่มันแพงๆนะครับ เพราะว่าถ้างานเรามีไม่เยอะใช้ตัวเล็กๆก็ได้ครับ ถ้ามีงานเยอะๆค่อย เอาตัวแพงๆนะครับ แล้วก็ปัดเศษออกนะครับ แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมจะเจาะให้ดูนะครับ เราจะใช้ บล็อกตัวที่เราทำขึ้นมาเองนะครับ บล็อกขนาดนี้มันก็มาจากตัวนี้นะครับเหลี่ยมตัวเนี้ยคือผมคิดค้นเองนะครับเนี่ย โดยการใช้เสากุญแจ2อันแล้วก็ฉากข้อต่อนิ้วคูณนิ้วก็ได้หรือว่าใครจะใช้กล่องใช้อะไรก็ได้ก็แล้วแต่ของแต่ละคนเทคนิคของแต่ละคนนะครับ ทีนี้ผมจะเจาะให้ดูนะครับ ว่าผลงานจะออกมายังไง ลองดูนะครับ แล้วก็มีที่หมายไว้ตัวนี้ก็เป็นจุดศูนย์กลางศูนย์กลางน้ำบล็อกเราคือผมหมายไว้แล้วครับ แล้วก็เอาวางเข้าไป แล้วใช้น้ำมันทาหล่อลื่นสักนิดหน่อยนะครับป้องกันการสึกหรอของ ดอกเราเตอร์ของเรานะครับ ก่อนเราจะเจาะเราต้องเอาเสียบลงเข้าไปรูที่เราเจาะเมื่อกี้ครับอย่างนี้ครับ เสียบเข้าไป เสียบพอได้ที่เราค่อยเปิดเครื่องนะครับ ก่อนที่เราจะยกออกเราก็ต้อง ปิดเครื่องก่อนนะครับเดี๋ยวกันมันสะบัดนะครับเป็นอันตรายได้นะครับ นะครับ มาดูผลงานกันนะครับ แล้วก็ต้องปัดที่บล็อกออกนะครับกันเวลาเราเจาะมันจะได้ไปสุดๆดูผลงานนะครับ นี่ครับ อันนี้คือรูจับล็อกนะครับแล้วก็ด้านนี้รูจมูก กุญแจนะครับ เห็นไหมครับ มาดูอีกอันนะครับ ดูอีกอัน อันนี้ อันไหนก็ทำเหมือนเดิมนะครับ จับออกมา เอาบล็อกที่เราทำขึ้นมาเองนะทาบเข้าไป เอาจุดศูนย์กลางให้มันที่เราหมายไว้นะครับให้มันตรงกัน แล้วก็จัดการทาน้ำมันเข้าไปนะครับ ทาเข้าไปแล้วก็ เสียบเข้าไปแล้วก็เปิดเครื่องนะครับ โอเคนะครับก็เป็น ที่เรียบร้อยของ การเจาะจมูกนะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็คือสิ้นสุดการเจาะนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม